สวัสดีเพื่อนๆครับผมอยู่กับเกม Dinkum อ่านถูกไหม Dinkum ไปลองเล่นมาแล้วประมาณชั่วโมงหนึ่ง เกือบเกือบสองชั่วโมงสิ เออ ก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษอะไรนะ อันนี้ผมใช้จอยเล่นนะ จอย Xbox แบบมีสาย ก็เกมนี้เนี่ยมันก็คล้ายๆ Animal Crossing คล้ายๆนะ ระบบลูกเล่นบางอย่าง ผมก็ไม่รู้นะ ไม่ไอ Animal Crossing ผมก็เล่นไม่ได้เก่ง ไม่ได้เป็นเลย ภาษาก็อ่อน ก็ จะ new game ให้ดูดีไหม ไปโหลดเกมดีกว่า มี multiplayer ด้วยนะ เล่นกับเพื่อน เดี๋ยวไปดูหน้าโหลดเกมดีกว่า เดี๋ยวจะอธิบายให้เพื่อนๆฟังคร่าวๆนะครับ หลายคนอาจจะ ไปดูรีวิว ของไทยหรือต่างประเทศมาบ้างแล้วละมั้ง บางท่านอาจจะอธิบายได้ละเอียดกว่านี้นะ แต่อันนี้ผม จะอธิบายในความรู้สึกของคนที่ เล่น Animal อ่า Animal Animal Crossing ไม่เป็น แล้วก็ อ่า เล่นเกมแนวนี้ไม่ค่อยเป็นเหมือนกัน นะ เกมที่แบบชิลๆอะไรเงี้ย แต่ที่ผมชอบ เกมนี้ก็คือ สีสันและบรรยากาศในเกม เออ มันดีมากๆเลย เท่าที่ไปอ่านมาหรืออะไรเงี้ย มันเป็น บรรยากาศของ ที่ไหนล่ะ ออสเตรเลียเหรอ ใช่ไหม เออ เฮ้ย ไอ้เข้มาว่ะ ผมหนีมันก่อน ผมจะอธิบายคร่าวๆตรงนี้นะครับ เท่าที่ผมใช้ Google Translate แปล ไตเติ้ลโน่นนี่นั่น ที่มันไม่ค่อย มีผลกระทบอะไรเกี่ยวกับเกมแหละ เหมือนอธิบายเรื่องราวเนื้อเรื่อง เออ อย่างนี้ดีกว่า ก็เหมือนเราอยู่ในเมืองเมืองหนึ่งนะ ที่มันไม่ค่อยน่าอยู่หรืออะไรเงี้ยแหละ แล้วเราต้องถูกย้ายมาเมืองเนี้ย กับ คุณป้าคนหนึ่ง นะ คุณป้าคนหนึ่ง ก็ ให้ทำโน่นทำนี่แหละ เริ่มแรกก็จะมี เดี๋ยว เนี่ย มีให้สร้างเต็นท์สักสองสามเต็นท์ก่อนนั่นแหละ แล้วก็มี อะไร เดี๋ยวผมเริ่มนอกออกนอกทะเลแล้ว อ่า จะเริ่มยังไงดี เดี๋ยวไปดูตรงนี้ดีกว่า แผนที่นะครับ อันนี้ผม แผนที่ในเกมเนี่ยไม่รู้จะมีมากน้อยแค่ไหนอะไรยังไง แต่ ตรงนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ มีหลายโซน เริ่มแรกเราก็จะอยู่แค่แถวนี้แหละ เออ ไม่ได้ไปไกล ส่วน ด้านล่างที่มีรูปขวาน รูป ค้อน รูปอะไรพวกนี้ ก็จะเป็นพวก ช่องเก็บของ พอกดปุ่ม Start ใน อันนี้ผมใช้จอย Xbox นะ ผม Start ก็จะมีพวกกระเป๋าโน่นนี่นั่น นะ แถบ แถบซ้ายบนเป็นนาฬิกา พลังงานของเรา แล้วก็ อ่ เลือดของเราใช่ไหม เออ อย่างที่เห็นแหละ ก็ราวๆนี้ มุมกล้อง ซูมเข้า ซูมออก หมุนได้อิสระนะครับ นะ อันนี้ทิ้งของนะ ข้างล่างซ้ายมือก็จะเป็นสถานะอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ ผมยังไม่ค่อยได้เรียนรู้เท่าไหร่ มีเดินเก็บของ มีตกปลา ตัดต้นไม้ ขุดหินนะ เท่าที่ลองนะ แล้วก็มีสัตว์ที่จะมาทำร้ายเราได้ แล้วก็สัตว์ที่ไม่ทำร้ายเราก็จะมีจิงโจ้ มีอะไรที่เห็นนะ มันไม่ทำร้ายเรา นะ นี่ก็มีทำงานโน่นนี่นั่น แล้วก็ อืม มีอะไรอีก เดี๋ยวกดดูตรงนี้ อ่า มันก็จะเป็นลักษณะว่า นี่ไง คุณป้าคนนี้ นะครับ ให้ดูหน้าตาแบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นบอกว่าสิ่งที่เราพบเจออะไรแปลกๆมาบ้าง พอกดเข้าไปมันก็จะได้ค่าโน่นค่านี่กลับเข้ามานะ ตรงนี้ก็เป็นอะไรที่เราเจอใช่ไหม อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นเลเวลหรือสถานะของเรา มีให้ถ่ายภาพ มีให้อะไรสัตว์โน่นนี่นั่น เราก็ไม่รู้นะ ผมเล่นไปแค่ไม่ถึงสองชั่วโมง วิวฉากสีสันค่อนข้างชอบนะ และที่ชอบมากสุดๆเลยก็คือมันเล่นกับเพื่อนได้ ลงไปได้นะ ว่ายน้ำ แต่จะเสียค่าพลังงานนะ เหนื่อย ไม่รู้ต้องเรียนรู้อะไรหรือเปล่า เกมออกใหม่นะครับ ออกใหม่แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีพัฒนาอะไรมากน้อยยังไงหรือเปล่า แต่เห็นรีวิวใน Steam ก็มีคนชอบเหมือนกัน เกมนี้นี่ไม่รู้ว่ามีทำลงเครื่องอะไรบ้างหรือเปล่านะ แต่ที่ผมลองเล่นนี่ผมเล่นใน Steam อืม นี่ไง มีหมาด้วย เอ้ย เนื้อมาจากไหน เก็บก่อน อ๋อ น่าจะเป็นสัตว์ที่ตายหรือเปล่า เออ หมาจิ้งจอกไม่ทำร้ายเรานะ อืม ส่วนตรงไหนอีก มันก็จะเป็นนั่นแหละครับ ให้เราทำโน่นทำนี่ เก็บค่าประสบการณ์เพื่อที่จะได้ปลดล็อกอะไรบางอย่าง อ่า เดี๋ยวลองเข้าไปในเต็นท์นะ คุณป้าคนนี้คุยกับเขา ก็จะเป็นเริ่มแรกเนี่ย ลักษณะก็เราคุยกับเขาเนี่ย อันนี้ผมเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะ ถึงขึ้นแบบนี้ เอ่อ เขาก็จะถามว่ามาทำอะไรไหมโน่นนี่นั่น แต่เราจะทำอะไรไม่ได้ครับ เริ่มแรกเราต้องแบบไปปลดล็อกค่า ค่าอะไรเขาเรียกว่าเหมือนแบบในเกมเหมือนเป็นใบอนุญาต เออ ไม่ อ่า อย่างเงี้ยใบอนุญาต อ่า ขุดหิน ใบอนุญาตตัดต้นไม้ ใบอนุญาตตกปลา ใบอนุญาตทำนั่นทำนี่ที่เรายังไม่ได้ปลดล็อกนะ อืม ถ้าเราไม่ได้มีใบอนุญาตพวกเนี้ย เราก็จะไม่สามารถไปขุดไปตกไปอะไรได้ แล้วก็เดินมึนๆได้แค่นั้นนะครับ อ่า พอเรามีใบอนุญาตตรงนั้นแล้วเนี่ย อ่า เราก็ เราก็จะทำโน่นทำนี่ไปได้เล็กน้อยเนี่ย แล้วอยู่ดีๆก็จะมีไอ้คนเนี้ยเข้ามานะ ก็เดี๋ยวไปกดคุยอะไร ไปกดขายของ ก็จะมีคนนี้เข้ามาเหมือนเป็นคนขายของเป็นพ่อค้าเนี่ย พอเรามีใบอนุญาตแล้วเนี่ย เราก็จะซื้อพวกนี้ได้นะ อุปกรณ์ แต่มันมีแค่นี้แหละ เท่าที่เห็นนะ ผมบางอย่างก็ยังไม่มีตังค์ซื้อเนี่ย ผมซื้อไปแค่พวกนี้นิดๆหน่อยๆนะ พอเรามีพวกนี้มีอุปกรณ์มีอะไรแล้วเนี่ย เราก็จะทำโน่นนี่ได้นิดหน่อยมากขึ้น ตัดไม้ก่อน หมุนได้นะ มีมุมกล้องให้ดู เออ แต่จริงๆ ไอ้มุมกล้องพวกนี้ไม่รู้บางคนได้เล่นได้ใช้อะไรยังไงหรือเปล่า แต่พอเล่นเองคนเดียวเนี่ยก็อยู่แบบมุมมองข้างบนอย่างนี้ตลอดเลยนะ แล้วก็มีในส่วนของไอ้ตรงเนี้ยเต็นท์เรานะ แต่เต็นท์ผมไม่มีอะไรเลย มีโล่งๆ มีที่นอน ที่นอนนี่ก็ไม่ต้องนอนในเต็นท์ก็ได้นะ ไปนอนที่ไหนก็ได้ นอนเพื่อที่จะ save ใช่ไหม เออ น่าจะ save แล้วก็ตื่นเช้า นี่ แล้วก็จะมีโต๊ะ craft ก็จะมีให้ craft นั่นนี่นะ อ่ะ ตอนแรกเนี่ยมันยังมีไม่เยอะหรอก แล้วไอ้พวกเนี้ย ไอ้สะพานอะไรเนี่ย เหมือนผมไปปลดล็อก หรือทำอะไรมาไม่รู้ มันเลยมีเพิ่มขึ้น ก็เลยไม่สามารถบอกได้ว่าอนาคตมันจะมีอะไรขึ้นมามากน้อยแค่ไหน แต่เท่าที่ดูในระบบเนี่ย อันนี้ให้ซื้อ ให้ซื้ออะไร อ๋อ มันก็จะทำนู่นทำนี่ ออกก่อน เท่าที่ดูในระบบเนี่ย ไม่รู้ว่ายังมีอัปเดตอะไรเข้ามาเพิ่มมากน้อยยังไงหรือเปล่า แต่เท่าที่ดูถึงยังไม่มีอะไรอัปเดตเพิ่มเข้ามา ก็มีความรู้สึกว่าเกมมันไม่ได้ตันง่ายๆนะ เพราะว่า อ่า มีแผนที่ค่อนข้างกว้างอยู่เลย คือเอาจริงๆนะ ผมว่ายน้ำ ผมเดิน ผมเดินไปถึงตรงเนี้ย แล้วผมว่ายน้ำข้ามเกาะมานิดนึงเนี่ย มันก็เหนื่อยแล้วอ่ะ ก็เลยคิดว่าไอ้การที่เราจะไปที่ไกลๆเนี่ย มันต้องเล่นอีกระดับหนึ่งเลยเหมือนกันนะ แต่เท่าที่ดูนะ พวกสัตว์แมลงนู่นนี่นั่น ผมยังเห็นไม่ค่อยเยอะนะ เออ เห็นยังไม่ค่อยเยอะ ยังไม่ค่อยหลากหลาย หรือว่ามันจะมีหรือไม่มีอะไรเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย ผมตอบไม่ได้เหมือนกัน แต่ก็ถือว่าระดับหนึ่งนะ อืม เออ เอ้ย ไปโดนเลยเนี่ย มันปลดล็อกอะไรเข้ามา เดี๋ยวเข้าไปดูกัน เนี่ย พอทำโน่นนี่ครบ มันก็จะปลดล็อกอะไรห้าสิบ เราก็จะมีแต้มห้าสิบตรงเนี้ย ขยับขึ้นไปทางขวามือบน ก็จะเป็น ห้าร้อยหกสิบ เพื่อที่จะไปปลดล็อกอะไรอะตรงเนี้ย แล้วเราไปซื้อใบอนุญาต ทำโน่นทำนี่ในแผนที่นี้ ไม่รู้ว่ายังไงต่อ มีแผนที่เพิ่มไหม เปิดอะไรเพิ่มไหม เปลี่ยนแผนที่ไหม แต่ลองเล่นเนี่ยเหมือน แผนที่แต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะ แผนที่แต่ละคนจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าเคยลองเล่นไปรอบนึงแล้วไม่ได้เซฟ ยังไม่ทันเซฟเนี่ย เหมือนหน้าตาจุดเกิดที่ผมเกิดเนี่ย มันจะไม่เหมือนเดิม ไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยมีปรับภาพให้เป็นโหมดอย่างนี้ก็ได้นะ หรือว่าจะปรับแบบอิสระก็ได้ ซูมเข้าซูมออกอะไรของเรา ก็แล้วแต่คนชอบนะ แต่วิวสวยนะ แต่เล่นไปนานๆ ไม่รู้จะเบื่อหรือเปล่าวิวแบบนี้ เพราะมันก็เป็นแบบนี้ค่อนข้างทั่วนะ ตกปลาได้นะ ตกปลา เหวี่ยงไป ตกปลาค่อนข้างง่ายนะ แต่ผมไม่ตกดีกว่า มุมแบบนี้สวยดีนะ สวยจริงแต่คือมีความรู้สึกว่าผมไม่ชอบเล่นแล้ว มันเคลื่อนไหวไม่ค่อยจะถนัด แต่มุมแบบนี้เออมันสวยจริง ดูฉากดูอะไรนะ ทำเสียงภาค ทำเสียงอะไรไปเล่น อ่ะคุย เฮ้ยเจ้าหมาน้อย เออ อะไรอย่างเงี้ย ดูเรียนแอนิเมชันแปลกดี ผมชอบแอนิเมชันแปลกดี ก็เลยจัดเกมนี้มานะ ก่อนหน้านี้ไปเคยเล่น Animal Crossing ของเครื่อง Nintendo Switch มาก็เล่นไม่เป็นครับ มึนๆ มันดูอืดๆไปหน่อย มันดูช้าๆชวนง่วง แล้วก็ไปลองเล่นไอ้อะไรที่เขาบอกเป็น Animal Crossing <laughs> Animal Crossing สำเนียงเพี้ยน เป็น Animal Crossing แบบมีปืนใช่ไหม เออ ไอ้ Long Given Long Given หรือ Long Giver เนี่ย เออ Long Given เนี่ยแหละ สุดท้ายก็ เอ้ย เฮ้ย เอ้ย ไอ้เข้มันไล่เราด้วยว่ะ อยู่ใกล้ไม่ได้นะ ก็ไม่ค่อยถูกใจนะ แต่ไอ้กับเกมนี้ถูกใจนะ ราคาย่อมเยาด้วย ใครสนใจก็หาซื้อมาลองได้ครับ ก็ราคาไม่ได้แพง อ่า ไม่ได้แพงมากนะ รีวิวก็ค่อนข้างดีเลย ส่วนการแต่งตัวละครหรืออะไรโน่นนี่นั่นก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ เสื้อผ้าหน้าผมรูปร่างหน้าตาก็จะมีไม่เท่าไหร่ แล้วก็ไม่รู้ว่า เฮ้ย จอยลั่น แล้วก็ไม่รู้ว่า เอ่อ มันจะเปลี่ยนชุดหรืออะไรในเกมได้ไหม อันนี้ผมไม่รู้นะ ใครที่สนใจอยู่ก็ไปลองเล่นมานะครับ เอ้ย ไปลองหาซื้อมาลองเล่นได้ อืม ค่อนข้างดี ส่วนการที่จะไปออกตรงไหน เดี๋ยว กดออกยังไง ส่วนใครที่จะไปลองระบบ มัลติเพลเยอร์ เล่นกับเพื่อน อันนี้ยังไม่รู้ยังไงเหมือนกัน ชวนเพื่อนมาเล่นแล้ว แต่ยังไม่ได้ลองเล่นด้วยกัน ลองเข้าไปดูสิ อ๋อ พอกดเข้าไปก็จะถามนะว่าจะเอาตัวละครไหนที่เราเซฟไว้นะ มีอันเดียว ลองกดเข้าไปดูก็ได้ อ่ะ เราเป็น host ก็จะมีนะ เลือกเพื่อนสาธารณะแลน นู่นนี่นั่น อันนี้ Open Game ใช่ไหม อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบค้นหาห้อง ก็ไม่เห็นมีใครเลย แต่เกมนี้คนเล่นเยอะนะครับ เท่าที่ดูใน Steam เนี่ย ใน Steam Database ใช่ไหม มีเล่นประมาณ สามพัน กว่าคน เอ้ย อ๋อ นี่ไง ดูแบบสาธารณะ เฮ้ย มีนะ ลองเข้าไปดูไหม ติด password ไหม อ้าว หายไปไหนแล้ว อ้าว ทำไมหลุด อ๋อ ไปกดออก ลองไหม ปึ๊บ เขาอาจจะไม่ให้เราเล่นหรือยังไง อ๋อ นี่ไง จอยตรงนี้เหรอ เออ ไม่รู้ ยังไม่ได้ลอง เดี๋ยวไว้ค่อยลองนะ ใครที่สนใจก็ไปหาซื้อมาลองได้นะครับ ตอนนี้กำลังลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่รู้ถึงวันไหน แต่เกมเพิ่งออกมาได้ไม่ถึงสัปดาห์เลย ใช้จอย อ่า ในหน้าเมนู Steam ร้านค้าเนี่ยบอกว่าใช้จอยได้บางส่วน แต่เท่าที่ลองเล่นมาเนี่ย ก็กดได้ทุกอย่างเลยนะ ไม่ค่อยถนัดเมาส์คีย์บอร์ดเกมลักษณะนี้ ยังไงใครที่ชอบแนวนี้ลองดูนะครับ ก็ ก็ถือว่าดีนะ แนะนำครับ แนะนำไว้มีเกมอะไรดีๆ เดี๋ยวมาแนะนำกันคลิปถัดไปนะ อาจจะมาแนะนำไม่ค่อยบ่อย อาจจะไม่ได้ตัดต่อหรืออะไรนะครับ มาแบบเพียวๆสดๆอย่างนี้ ก็เป็นความสด เป็นความอะไรที่อาจจะพังพินาศได้นะครับ เพราะว่าไม่ใช่นักรีวิวโดยตรง ก็แค่เป็นคนที่ชอบลองเล่นเกม แต่มีหลายๆเกมเหมือนกัน ลองแล้วเล่นแป๊บเดียว <laughs> ก็ไม่ได้เล่นต่อ ก็เลยไม่สามารถบอกได้ว่ารายละเอียดลึกๆแล้วเป็นไง ยังไงก็ฝากไว้ให้คิดละกันว่าไอ้เกม Dinkum เกมนี้ใช่ไหม มัน Dinkum ใช่ไหม มันดูชื่อแบบไทยๆเนาะ Dinkum แปลว่าอะไรไม่รู้ ก็ฝากไอ้เกม Dinkum นี้ไว้ละกัน เผื่อมันจะโดนใจหลายๆคนนะ ด้วยแอนิเมชัน ด้วยกราฟิก ด้วยอะไร ลองดูครับ ไว้มาพูดคุยกัน มีกลุ่มด้วยนะ เออ ลืมบอกไป มีกลุ่มด้วยใน Facebook นะ Dinkum ไทยนะ ก็เข้ามาได้ครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ